สวัสดีครับพบช่อง Buabucha Hahay นะครับดูรถของเราตอนนี้นะครับเต็มไปด้วยสมบัติเลยนะครับอ้าว มีคาร์บอยตัวหนึ่งนะครับมันติดท้ายรถมา นี่อย่างนั้นเหรอเรียบร้อยนะครับ โอ้โห บังอาจมากนะครับทำเรา แต่เรียบร้อยนะครับเราจัดการคาร์บอยเรียบร้อยแล้ว เราจะห้อยศพคาร์บอยไว้ข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปขายในเมืองได้โอเค สภาพนะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวให้พี่บัวนะครับจัดการนั่นไปก่อนเดี๋ยวเราจะกลับไปเก็บนะครับ เราจะจัดไปเก็บนะฮะรู้สึกว่าเราจะผ่านเมืองหรือผ่านบ้านนะครับ มาสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ก็น่าจะไกลพอสมควร ไม่ไกลมาก หลังนั้นครับเห็นแล้ว ลองใช้ bolt shotgun ดูนะครับ shotgun bolt rifle มาแล้วครับ ม้าดันทิ้งไปนะครับถ้าเรามีม้านี่ยังโอเคอยู่แต่ม้าเรา กระสุนอะไรอ่ะ อ๋อ มาแล้วครับ เดี๋ยวพี่บัวจัดทุกอย่างก่อนในรถนะฮะ เราเอามาปราบตรงนี้ จัดเป็นพายจัดอะไรเข้าไปเป็นไอ้นี่ก่อนศพเป็นพายนะครับ เป็นเชื้อเพลิงก่อน เราเข้าตอนนี้เราก็ใกล้เข้าไปในเมืองที่3แล้วเนาะหรือเมืองที่4แล้วก็ไม่รู้นะเนี่ย ลืมนับเลยนะครับนี่ไงล่ะ โบไรเฟิลแรงนะครับ มาสิ เกาะทำไมเล่าเกาะทำไมเล่าโอ้โหไม่คุ้มเลยนะฮะ ไปเลยดีกว่า ตอนนี้พี่บัวน่าจะกำลังจัดหมานะครับ ไม่มีนะครับ เพราะว่าการที่เราเลี้ยงหมาป่าอยู่หลังรถเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะครับศัตรูกระโดดเข้ามาจะโดนกัด โดนงัดได้ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เวิ้งว้างมาก โอ้โหภูเขายักษ์ นี่ รถของเรานะครับอย่างกับรถถังนะครับ ห้อยศพซอมบี้ตึม จะไปขุดเหล็กแร่ทองคำตรงนั้นอีกนะฮะ เงินเพียบเลยครับตอนนี้ โชว์กันนะครับ อ้าวเรียบร้อย แหงนิดนึง เก็บก่อนนะครับ ไปละ เดี๋ยววันนี้มานี่ก่อนนะครับ โอเคเอาทองคำที่เราได้มาเมื่อกี้ เต็มตัวเราจะเดินทางแล้วจ้า โอ้โห คืนฝนตกนะฮะ เมื่อกี้เราลืมเข้าฟาร์มนะ มีฟาร์มอยู่ข้างๆด้วยนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวไม่เป็นไรเราออกมาแล้วเดี๋ยวให้พี่บัวเปิดอูฐรถไฟหน่อยดีกว่า นี่ เฮ้ยข้างหน้าเป็นปราสาทครับ ปราสาทครับ เราจะหยุดหน้าปราสาทนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาปืนนะครับยิง ปืนที่อยู่บนหัวแล้วครับยิงยิงยิงนะครับ รอเช้าก่อน อยู่นี่นะครับ น่าจะเป็นคาร์บอยนะครับ เรียบร้อยโดนไปหนึ่งนะฮะอยู่เฉยๆแหละ โดนสองแล้วครับคาร์บอย กี่โมงแล้วครับ ตีหนึ่ง เข้ามาก็โดนหมาครับ คืนฝนตกอย่างนี้คุณยังออกมาอีก คุณไม่รู้หรือว่าสายล่อฟ้าจำความจำเป็นสำหรับคืนฝนตกนะ นี่เห็นไหมครับเรามีสักสองอันเห็นไหมครับเนี่ย ใกล้แล้วครับที่สามละ แต่ว่ารู้สึกศัตรูจะเยอะมากนะครับกระสุนพอไหมเนี่ยโอ้โห100 กว่านัดเองครับ รอแล้วครับตีสี่แล้วครับนี่ โอ้โหฟ้าผ่าระยะประชิดนะฮะ รอตีห้าแป๊บนะครับ ออกไปตอนนี้มีตุยเหมือนกันนะผมว่า เอาละครับตีสี่ผมลอกดูนะครับ เนื่องจากเราเป็น werewolf นะฮะ นั่นไงนั่นไงเรียบร้อยครับ ผมใช้ bolt rifle จัดการซะก่อน ไหน ไหน ไหนไหนไหน มีแต่เสียงนะครับ อ๋อ นั่นไงล่ะ จริงก่อนเลยนะครับ ใกล้เมืองเลยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขับรถมาใกล้ๆดีกว่า จะได้สบายหน่อยนะครับ ต้องขับรถไปใกล้ๆก่อน อย่าเพิ่งไปนะครับ เอาม้าออกมาด้วยใช่ไหมไม่มี ตอนนี้เราขึ้นตัวช้าแล้วเดี๋ยวก่อน เราจะใช้ปืนมาครับบนป้อมปืนยิงได้ปืนตรงนี้นะครับ เราไม่รีบครับเราไม่รีบ เดี๋ยวขับรถไปนะครับ โอ้ย <laughs> ไปใกล้ๆหน่อยไปใกล้ๆหน่อย ถึงเบรก อ้าว ศัตรูเต็มเลยครับบวกขึ้นมารถก่อน กูอยู่ไหน อ๋อมาป่าเราไปลุยนะครับ หมาป่าเราตายไหม ตายเหมือนกันนะครับ อ๋อไม่มาทำลายรถเหรอ ถามจริงเหรอแกทำลายรถฉันได้เหรอ นี่ไง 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 ทำลายไม่ได้หรอก มาเลยครับ มีหมาป่าอีกไหมครับเนี่ย อ๋อมีม้าครับมีม้าตัวหนึ่งเดี๋ยวให้บัวก่อน เดี๋ยวขับให้บัวนะครับ ทำไมเอาขับไปได้อ่ะ มาแล้วฮะ ขับไปข้างในเลยนะครับเผื่อหนีออกมา โอ้โห นั่นมันแห้งครับ มันแห้งมันแห้งเดี๋ยวก่อน กิน bandage ก่อนบัวมีม้าแล้วนะครับบัวขี่ม้าดีกว่าครับจะขึ้นตัวเร็ว มาแล้วครับ ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยอ้าว นายพลนายพัน มีกุญแจแล้วนะครับ นี่อ่ะ shotgun นี่อ่ะ shotgun มา ไรเฟิลแล้วนะครับ ยังอีกยังอีกแล้วยังอีกยังอีกยังอีก ยังอีก หมดไหม หมดเกลี้ยงนะครับ อย่าพึ่งดีกว่าครับเอาม้าเข้ามาก่อน ขี่ม้าเข้ามาตรงกลางเลยครับ เพื่อความปลอดภัย ตัวนี้ก็มีปืนนะฮะให้เราเลือกใช้ทุกยี่ห้อนะครับ ซอมบี้เหรอ มาอีกแล้วนะครับ โอ้ กิน snake oil ครับ แล้วก็ bandage อยู่ไหน เดี๋ยวจะช่วยเพื่อนก่อนนะฮะ โอ้ มาแล้ว เนี่ยครับ ออกมาอีกแล้วเนี่ย โอ้โห มันแห้งครับมันติดตัวเนี่ยอยู่นิ่งๆสิครับอยู่นิ่งๆยิงไม่ได้ครับยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ โอ้โหอยู่ไหนแล้วอะ ยิงไม่ได้ครับ บัวเคลื่อนไหวตัวยิงไม่ได้ครับ บัวกินยาก่อนกินยาก่อน เอายาก่อนนะครับ มาอีกแล้วเหรอ เอาของก่อนใจเย็นๆครับ กันได้กันได้อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก อย่าใช้ไรเฟิลยิง นี่ไงเรียบร้อย มันอยู่ข้างนอกนะครับ เอาของให้หมดก่อน มี snake oil ด้วยนะ เก็บก่อนเก็บก่อนครับ snake oil อยู่ตรงนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เก็บ snake oil เลย ไปเอาของ หมดแล้วนะ กุญแจอยู่ไหนอะ ไปไหน กุญแจนะครับ หยิบกุญแจแล้วนะครับ ไปเลย ตอนคืนนะครับไม่ต้องห่วงเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวโดดขี่ม้าหนีเลยนะมีม้าอยู่เห็นไหม ไม่ต้องกลัวนะครับหยิบมาแล้วครับ อยากได้ปืนใหญ่ ได้ครับขี่ม้าหนีเลยครับ ขี่ม้าขึ้นรถเลย อยู่ไหนอะ ขึ้นรถแล้วใช่ไหม ใครยิงเรา เดี๋ยวนะ อ๋อปืนเรายิงเองออโต้นะครับ มา อ๋อไม่ใช่ พวกโจรซอมบี้ นี่ไงล่ะ มาครับยืนนิ่งๆให้เรายิง มามีอีกไหม มา ตายเกลี้ยงครับ เดี๋ยวกลับไปเอาของอีกนะครับ ตรงนี้ยังมีของอยู่นะ มา มาเลย มาสิ มาอีกสิ มาอีกครับ นี่ มีอีกไหม เดี๋ยวโบจัดในนี้นะครับ ไหนอีกไหนอีก มาแล้ว นี่ น่าจะเช้าแล้วครับ โอ้โหโจมตีเราด้านหลัง เรียบร้อย เช้าครับ เต็มยัง 2เดี๋ยวผมไปเอาของก่อนนะฮะ ตายเกลี้ยงเดี๋ยวเข้ามาเอาของได้ ตัวนี้จะมีพวกยานะครับ ปืนนะ กระสุน เอากระสุนก่อนดีกว่า มีตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโบว์ไรเฟิล โอ้โหตายเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วมีปืนใหญ่ด้วย เดี๋ยวนี้ก่อน <laughs> ปืนใหญ่มาทำไม มาตั้ง นี่ อ้าว โอ้โห ยิงปืนใหญ่ได้นะฮะ เดี๋ยวโบไปเก็บของอยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็เอานี้มาห้อยๆก่อน ศพหมาป่านะครับ ห้อยติดไว้ เดี๋ยวไปขายนะ ซอมบี้ขายไม่ได้นะครับแต่หมาป่าพวกนี้ขายได้ มาเพียบเลยตอนนี้ ตอนนี้เราถล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ถล่มฐานทัพของคาร์บอยโจรร้ายเรียบร้อย ไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวขับม้าไปหาบัวกันดีกว่า อ๋อบัวอยู่ข้างนอกแล้วข้างในหมดของหมดยังครับ ยังไม่หมดนะฮะโอ้โหของเยอะมาก เดี๋ยวเราเอา นี่ไปก่อน โอ้ตัวนี้จะมีของนะอ้าวไม่มีแล้วเหรอ ไปดูแบนเดจก่อนนะครับ เก็บไปก่อน ปืน นาวี ปืนนาวี โอ้โห ของเพียบ bolt shotgun มา ตัวนี้มีอีกไหม อ๋อมีนี่กุญแจ เอาทำไมเอ้ย เอาไปขาย ผมว่าขายได้
ขอศพมา
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวต้องให้โบนนะครับ หยิบศพพระมาเพิ่มพลังนะครับ เพราะตอนนี้ของในรู้สึกในนี่เริ่มเต็ม ไม่มีละ
มา
หมดแล้วนะฮะ
มา
ตอนนี้หมาตายหมดแล้วนะครับ ต้องเป็นอัพหมาใหม่แล้วนะครับ เศร้าจริงๆนะครับ ต้องหานะครับ ฝูงหมาป่า ไปเลยแล้วกันนะครับเนี่ย ตอนนี้ของขายเต็ม ได้ปืนใหญ่ด้วย เหลือหมากี่ตัวหนึ่ง
ไม่ไป
อ๋อ นี่เป็นศพนะฮะ เหลือศพ โอ้โห ไปดีกว่า เข้าเมืองเลยนะครับ เราไปซื้อปืนหน่อยละ เราไปซื้อกระสุนปืนนะครับ จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ พังฐานทัพของพวก ซอมบี้ เรียบร้อย เข้าเมืองก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ เบส ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ 29,000 เมตรแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ